สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง YouTube ช่องนี้ และวันนี้เป็นเรื่องของข่าวบริการข่าวประชาสัมพันธ์ เพื่อชุมชนคนท้องถิ่น และสำหรับ คุณ นะที่มี ข่าวต่างๆจะเป็นเรื่องของข่าวบริการ ด้านไหน นะก็แจ้งมาเข้าสู่รายการเราได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 095 940 5389 ยินดีรับใช้ยินดีบริการ ทุกท่าน นะด้วยความเต็มใจครับ และวันนี้ นะก็จะพูดถึงเรื่องของงานจังหวัดกาญจนบุรี นะซึ่งช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงจัดงานสะพานข้ามแม่น้ำแคว และก็งานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรี วันนี้ผมเก็บเรื่องราวต่างๆมาฝากให้กับคุณ ลองติดตามรับชม รับฟังได้นะครับนะจากคลิปอันนี้นะครับ
ขอกราบเรียนนะคะสำหรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีทุกท่านที่มาร่วมชมการแสดงนะคะสำหรับการ
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีร้อยโท ซึ่งเราไม่สามารถจะจัดให้ตรงตามตารางปฏิทินการเข้ามาเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราก็พยายาม
สมหมายแก้วมณีค่ะท่านนายกสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดเชิญนะคะผู้แทนนะคะของเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี และในลำดับต่อไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะสำหรับ ขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นเกียรติด้วยค่ะ เป็นผู้ ส่งมอบเงินสนับสนุนในครั้งนี้นั่นเองค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งเพื่อเป็น
ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ท่านพลตรีสอนชัยศึกกาญจนบุรี ท่าน นายกสมาคมสื่อมวลชนบันทึกมิตรภาพทางรถไฟสายมรณะไปได้เสื้อตัวหนึ่ง เห็นพื้นเป็น
อำเภอเมืองตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิตำบล ล้วนมีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ชาติไทย ได้ปรากฏและถูกบันทึกลงในหน้าธง
คนก็มาซื้อกันจนหมดทุกวัน
พักนี้ว่าไทยนั้น มิอาจต้านทานกองทัพญี่ปุ่นได้
ขอร้องเถิดขอร้องเถิด ขอร้อง
ครับพ่อบุญพอง วันนี้ผมได้พาทหารญี่ปุ่นมา
ข้ามแม่น้ำแคว ได้ถูกเปิดใช้งานมาเป็นระยะเวลาเกือบ1 ปี สืบต่อไป ตราบชั่วนิจ
นายทัพญี่ปุ่น ผู้ควบคุมการสร้าง คุณบิ๊กณภัสนัยนักแสดง
ขอกราบเรียนนะคะสำหรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีทุกท่านที่มาร่วมชมการแสดงนะคะสำหรับการ
และนี่คือหนึ่งกิจกรรม นะที่ทาง ข่าวบริการของเรานะครับนะนำมาฝากให้กับ คุณนะได้ชมกัน แล้วก็อยากจะเรียนเชิญกันแล้วกันนะครับงานสะพานข้ามแม่น้ำแคว ของเราเริ่มขึ้นแล้วนะครับตั้งแต่วันที่8นะแล้วก็จะไปสิ้นสุดวันที่17ธันวาคม 2566นะครับ นะเราก็ยังมีบรรยากาศภายในงานอีกมากมายเหลือเกินนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ กิจกรรมของงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรี นะหรือจะเป็นกิจกรรมด้านบนเวทีนะครับในด้านต่างๆและก็ที่สำคัญเนี่ยอาหารการกินเยอะมาก นะมีร้านค้า นะด้านต่างๆเนี่ยนะครับไม่ต่ำกว่า200 ล้าน นะ200 ล้านค้าอาจจะมากกว่านั้นนะครับ นะแล้วก็ยังมีการประกวดนางงามสันติภาพ นะประกวด ร้องเพลงลูกทุ่งไทย ต้องเข้าไปชมกันนะครับนะก็ถือว่างานนี้ นะจัดยิ่งใหญ่นะครับนะจัดยิ่งใหญ่ นะเราก็มีภาพ บรรยากาศเนี่ยนะครับนำมาให้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะฮะจะได้รู้ว่านะสีสันของงานเนี่ย น่าประทับใจขนาดไหนก็ต้องขอชื่นชมนะครับนะว่าปีนี้ นะการจัดกิจกรรมเนี่ยรัดกุม นะครับนะแล้วก็น่าตื่นเต้นน่าเร้าใจ นะก็สำหรับ คุณนะครับนะที่ยังไม่ได้ไปเที่ยว ยังไม่ได้ไปสัมผัส นะกับงานสะพานข้ามแม่น้ำแคว งานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรี นะช่วงนี้ยังทันนะครับนะยังทันอยู่ฮะเพราะว่างานเขาเนี่ยจะไปสิ้นสุดในวันที่17ธันวาคม แล้วก็ยังมีกิจกรรมอีกหลายกิจกรรมนะฮะที่จะสร้างความเซอร์ไพรส์ นะในการเข้าชม นะสำหรับคุณนะครับ นะแล้วก็ในรอบนะแสงสีเสียงเนี่ยโอ้โหต้องบอกได้เลยนะครับนะว่าสุดตระการตาจริงๆนะฮะอ้าวก็ฝากกันไว้ด้วยกันนะครับนะสำหรับงานสะพาน ข้ามแม่น้ำแคว นะก็ขอเรียนเชิญนะฮะสำหรับ คุณที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียง นะหรือจะอยู่ไกลนอกพื้นที่ก็สามารถที่จะเดินทางเข้ามาสู่จังหวัดกาญจนบุรีได้นะครับ เอาละนะครับนะเราก็ไปอีกหนึ่งข่าวนะครับที่เราจะมา บริการประชาสัมพันธ์กัน ในวันนี้นะครับนะเราก็จะ มีข่าวบริการนะเกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันฟุตบอล การกุศล เป็นฟุตบอลนัดพิเศษ นะเพื่อที่จะ หารายได้ช่วยครอบครัวของคุณสิทธิโชค สุมณีงามหรือตีใหญ่ นะที่ได้จาก พวกเรานะครับนะชาวประดู่ FC ไปแล้วนะครับ แล้วก็ คนคนนี้เนี่ยผมขอพูดนิดนึงนะว่าเป็นคนที่เสียสละมาก ช่วยสังคม นะช่วยคนผู้ด้อยโอกาส นะแล้วก็ช่วยงานกุศลด้านต่างๆเยอะมาก นะแต่เราก็ต้องสูญเสียเขาไปนะคนดีๆอย่างนี้นะครับทางชมรมฟุตบอล นะอาวุโส นะหรือชมรมฟุตบอลศิษย์เก่า โรงเรียนวัดประดู่ในทรงธรรม ก็จะมีการจัดการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษนะนัดการกุศล นะที่จะจัดขึ้นมานะครับ นะที่ สนามของโรงเรียนพนิชยาการ ราชดำเนินนะราชดำเนินนะครับนะเขาก็จะมี การแข่งขันฟุตบอล4คู่ด้วยกันนะครับนะ4คู่ด้วยกัน นะก็ นะ4คู่นี้นะครับนะเขาก็จะเริ่ม นะในงานนี้คือวันเสาร์ที่16ธันวาคม2566นะก็เริ่มเวลา 13 นาฬิกาที่สนามกีฬาพินิจการราชดำเนิน นะแล้วก็จะมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันนะครับนะการแข่งขันครั้งนี้4ทีมด้วยกัน นะทีมแรกคือชมรมประดู่ในทรงธรรม นะทีมที่2ทีมอาเล็กเก้ฟุตบอลคลับทีมที่3ทีมกระทรวงสาธารณสุขทีมที่4ศิษย์เก่าพิชการราชดำเนิน นะครับ อ่ะก็รายได้ทั้งหมดนี่ก็จะไปช่วย นะครับนะกับครอบครัว ของคุณสิทธิโชค สุมณีงามหรือคุณตีใหญ่ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ นะก็เพื่อนสนิทมิตรสหายนะที่เป็นนักฟุตบอลนะครับแล้วก็คุ้นเคยกันกับทีมของโรงเรียนวัดประดู่ในทรงธรรม นะก็ขอเรียนเชิญนะครับนะร่วมงานกันในวันเสาร์ที่ 16 ธันวาคมนี้เวลา 13 นาฬิกาหรือบ่ายโมงตรง นะที่สนามกีฬาของโรงเรียนพนิชยาการราชดำเนินนะอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับนะขอเรียนเชิญนะทุกท่านแล้วก็รวมไปถึงศิษย์เก่า วัดประดู่ในทรงธรรมด้วยนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับร่วมด้วยช่วยกัน เราก็ เป็นข่าวมาฝากกันบอกกล่าวกันตรงนี้นะครับทีนี้ข่าวต่อไปนะก็เป็นข่าวงานบุญกุศลเหมือนกันนะครับนะก็สำหรับข่าวนี้นะก็เป็น งานเชิดชูนะครับครูเพลง นะงานเชิดชูครูเพลง นะของอาจารย์หมีเหนือคลองนะครับเขาก็จะมีการจัดงานเป็นครั้งที่ 6 ในวันที่ 22 ถึง 23 ธันวาคม 2566 นะเขาจัดที่สนามหน้าบ้านของอาจารย์หมีนะ ที่อยู่เลขที่ 28 หมู่ 4 ตำบลห้วยยูง อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ นะก็ขอเรียนเชิญนะครับใครที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาใครที่เป็น กลุ่มนะครับนะนักดนตรีนักร้อง นะครับนะเราก็ไปร่วมงานกันนะครับนะเพื่อที่จะช่วยเหลือครูเพลงคนนี้ของเรานะครับ รายได้ทั้งหมดเนี่ยก็จะมอบเป็นทุนนะให้กับอาจารย์หมีนะครับเหนือคลองนะฮะขอเรียนเชิญนะครับในวันที่ 22 23 ธันวาคมนี้ณสนามหน้าบ้านของอาจารย์หมีนั่นเองนะครับเราไปข่าวต่อไปฮะนะเกี่ยวกับเรื่องของทหาร นะทหารนี่ก็เป็นรั้วของชาตินะครับแต่ตอนนี้เขาก็จะมีการ จัดงานนะจัดงาน นะก็ไม่ใช่จัดงานนะจัด เขาเรียกว่าเปิดรับสมัคร นะเปิดรับสมัครพลทหารออนไลน์ ประจำปี 2567 นะ67นะฉะนั้นนะครับผู้ที่เป็นพลทหารสนใจที่จะเป็นพลทหารออนไลน์ นะครับนะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18-20 ปีบริบูรณ์ให้เตรียมบัตรประชาชนนะบัตรประจำตัวประชาชน ใบสำคัญแบบสด9สำเนาทะเบียนบ้านนะของตัวเราแล้วก็ของ บิดาแล้วก็มารดา รวมไปถึงคุณวุฒิการศึกษา สำหรับผู้ที่มีอายุ 22-29 ปีบริบูรณ์ นะก็ให้เตรียมหลักฐานนะครับนะเพิ่มเติมก็คือใบรับรองผลการตรวจเลือกแบบสด43แล้วก็ใบรับรองแพทย์ ในกรณีที่ใบรับรอง ผลการตรวจเลือกแบบสด43กำหนดเป็นคนจำพวก2นะแล้วก็คนจำพวก3นะครับ นะก็หรือคนจำพวก4นะฮะ ก็ติดต่อกันไปนะครับนะกับหน่วยงานทหาร นะของ แต่ละจังหวัดทั่วประเทศเลยนะครับนะสำหรับใครที่อยากจะเป็นพลทหาร นะครับเรามีเปิดนะรับสมัครฮะพลทหาร ออนไลน์ประจำปี 2567 นะครับ เอาละนะนี่คือข่าวฝาก นะข่าวบริการนะที่เรานำมานะครับนะแจ้งให้ทราบกันตรงนี้นะกับในช่วงของข่าวบริการประชาสัมพันธ์นะเพื่อชุมชนคนท้องถิ่นนะครับ นะสำหรับคุณนะฮะถ้าอยากจะฝากข่าวบริการข่าวประชาสัมพันธ์ย้ำอีกครั้งหนึ่ง นะก็ส่งรายละเอียดมาที่ 0959405389 ยินดีนะที่จะบริการ ทุกท่านนะครับนะสำหรับวันนี้ในเวลาของเราหมดแล้วนะครับนะถือโอกาสร่ำลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ